ระหว่าง ydp หนึ่งสี่ห้า และ ydp หนึ่งหกห้า แตกต่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ
สวัสดีครับผมก็อยู่กับกูรู piano อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมา review สองรุ่นพิเศษอ่าเป็นซีรีส์
เปรียบเทียบ
ydp เนาะ
อ่า ydp
ydp หนึ่งสี่ห้า กับ ydp หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
เป็น สอง รุ่นของซีรีส์ ydp ของ Yamaha เขาครับผมก็จะมาเปรียบเทียบฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆให้ฟังว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่มันต่างกันแค่ไหน
อืม
แล้วก็ตรงไหนที่มันต่างกันบ้าง
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปรอฟังกันเลยครับ นี่ครับผมเราก็มาดูที่ตัวหนึ่งหก
หนึ่งหกห้า กันก่อนนะคะ
ครับผมดูที่ดีไซน์ภายนอกก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นสี rosewood
อ่า
อ่าทั้งคู่เป็นสี rosewood ใช่ครับผมแล้วก็ครบเซ็ตขาเขาเลยตัวแบบนี้ครับผม
ก็คือไม่ต้องซื้อขาตั้งแยกแล้ว แล้วก็อ่า
ใช่ก็คือเป็นตัวเซ็ตเหมือน upright เลย
อ่ะคือทรงมันก็เหมือน upright แล้ว คือทรงเนี่ยปือดูค่อนข้างจะคลาสสิก เหมือนแบบว่าถ้าเกิดจะซื้อไปประดับบ้านก็สวยได้เหมือนกันอ่ะก็ภายนอกอันนี้อ่ะ
ดีเลยครับใช่
stand
ครับผมได้
stand ก็คือพับขึ้นมาแล้ว แล้วมีตัวล็อกอยู่ข้างหลัง
ด้านหลังอ่าครับผม
อ่ะ พับขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ปึ๊บ
ด้านหลังมีขาสองข้าง
แล้วก็ตรงนี้อ่ะมันสำคัญมากเวลาที่ว่าเรามีโน้ตหรือแบบว่าหนังสือโน้ตเนี่ยตั้งไว้ใช่ไหมเขาก็จะมีที่คั่นไว้ให้
ครับ ครับผม อ่า
แบบ กันเวลาแบบเกิดลมพัดหรืออะไรขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะมีเนี่ยตัวเนี้ยคือแบบมีก้านสองก้านคือคั่นไว้
ใช่คั่นหนังสือไว้ไม่ให้มันเปลี่ยนหน้าจริงๆปกติบางรุ่นเนี่ยมันไม่มีนะครับ เป็นแค่เป็นแค่ฐานยืดออกมา
อืม
เนินขึ้นมาเฉยๆแต่ตัวนี้มีที่ล็อกให้ดีๆครับผม
ใช่แล้วก็ตัวนี้อ่ะ
มีฝาปิด
มีฝาปิดกันฝุ่นสมมุติเวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็แบบปิดได้เลย
อ่า ตอนปิดนี้ก็ดูสวยหรู
เนี่ยค่ะ อ่า
มากเลยครับผมเป็นตัวฝาก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลยครับผมทั้งหมดเลยตัวขาด้วย
เรียบ
แล้วก็ที่พิเศษเลยตัว paddle อ่าผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ paddle เป็นสีทอง
อ่า ใช่สีทองเป็น
ใช่
paddle สามทาง
เป็น paddle สองทางตัวเหยียบเป็นสีทองด้วยครับผมนะฮะแล้วก็ช่องต่อด้านล่างกันดีกว่า
อืมช่องต่อด้านล่างมีมีอะไรบ้าง
จริงๆช่องต่อตัวนี้เนี่ยของเปียโนไฟฟ้ารุ่นตัวประมาณนี้เนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีให้ต่อเยอะสักเท่าไหร่
อืมอืม
แน่นอนมีอยู่แล้วก็คือเป็นหูฟังสองช่องด้านหน้าเป็นเป็นช่องรูใหญ่หรือรูเล็กนะฮะคุณประสิทธิ์
อ่า เป็นรูใหญ่เนาะอ่าต้องใช้หัวแจ็คก็คือเป็นต้องมีหัวแปลงนิดนึง
ครับผม ใช่ใช่เป็นหัวแจ็ค
อ่า แต่ว่าที่แต่ว่าคือที่ชอบก็คือเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นที่เกี่ยวเหมือนว่าที่ที่แขวน headphone ให้
อ่าครับผม
อ่ามันจะได้ไม่ต้องแบบวาง
ที่เก็บหูฟัง
แบบอ่าแบบพลุงพลังเนี้ยก็คือเก็บได้เลยม้วนเก็บอยู่ตรงนี้
ใช่ แล้วก็ช่องต่อสองช่องก็จะเป็นช่องแจ็คทั้งคู่เลยนะครับผมเสียบได้พร้อมกันสองช่องเลยแล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้
อืม
เป็นช่อง ยู เอส บี ช่องปรินเตอร์ครับเอาไว้เชื่อมกับโทรศัพท์นะครับผมแปลงหัว ยู เอส บี มาเป็น Lightning iPhone อะไรเงี้ยครับหรือว่า Type C เพื่อเชื่อมกับโทรศัพท์ใช้กับแอปของเขาได้พวกนี้เนี่ยทั้งคู่เลยนะครับผมใช้แอป
อ่า
Smart Pianist ได้ก็คือในแอปก็จะมีให้ตั้งค่าหลายๆอย่างเลยในฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยปกติก็จะเปลี่ยนตรงนี้เนาะ
อ่าใช่เปลี่ยน
ใช่ครับตัว
ตรงนี้อ่ะ
เปลี่ยนฟังก์ชันตัวคีย์
ใช้ตัวคีย์
ก็คือกดฟังก์ชันแล้วก็แบบเปลี่ยนตรงคีย์แต่ว่าถ้าเราเชื่อมกับแอปปุ๊บ ก็จะสะดวกเลย
เราปรับจากในจอแบบจะเป็นมือถือหรือ iPad เราได้เลย
ครับผม
ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มจากตัวเครื่องขึ้นมาเนี่ยก็พอสมควรเลย
ใช่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีเสียงทั้งหมดกี่เสียงนะฮะ
ประมาณ สิบ เสียง
อ่า
อ่าคือเสียงเขาไม่ได้เน้นอะไรมาก แต่ส่วนมากคือเขาจะเน้นแบบเป็น sound เปียโน คือ sound เปียโนเขาดีอยู่แล้วตัวเนี้ย
ครับ ครับผม
ก็ดูจากตรงนี้อ่ะเขาจะมีปุ่มให้ให้กดเลือกฟังก์ชัน
อ่า
หรือแบบว่ามี demo song มีแบบว่าเป็นมีเพลงตัวอย่างให้
อ่า
อ่ะ
ครับผมปรับปุ่ม
แล้วก็มีอ่ะ piano voice ตรงนี้คือเลือกเสียง
ครับ ก็คือที่ที่ผมว่าเมื่อกี้ก็คือกดตัว
อืม
voice ก่อน แล้วก็มาเลือกเสียงที่ปุ่มเขาก็จะมีคู่มือมาให้
ใช่ อ่าใช่
ใช่ปุ่มจริงๆ ปุ่มมีไม่เยอะ มีมีเปลี่ยนเสียงขึ้นเปลี่ยนเสียงลง
อืม
แล้วก็มีปุ่มอัดเสียง
มีอ่า metronome ด้วย
มี metronome ด้วย
ก็แบบมีปรับความเร็วแบบว่าบวกหรือลบได้ความเร็วของ metronome เนาะอ่าแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องกับ
อ่าครับผม อืม
volume เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งด้านทางด้านนี้
อ่าครับ volume นี่ก็เป็นแบบหมุนหมุน
หมุนอ่าใช่เป็น knob
อ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบแถวที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องแอปเมื่อกี้นี้นะครับผมสามารถตั้งค่าได้ทุกอย่างเลย เปลี่ยนเสียงก็ได้ผสมเสียงก็ได้ จะผสมเสียงอยู่ในคีย์ไหนก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ปรับ touching ได้เหมือนกันห้าระดับเหมือนกัน
มีเอ่อมี soft สองระดับนะแล้วก็มี medium
ครับผม อ่า
แล้วก็มี hard
มี hard สองระดับเหมือนกัน
อ่า สองระดับ
ใช่แล้วก็มีเป็น off
fix
เป็น fix ใช่ครับ
fix เลยอันนั้นก็กดจะน้ำหนักเราจะกด
จะไม่เป็นเป็นจะกลายเป็นคีย์บอร์ดไปเลย
แรงกดเบาก็เป็นใช่ก็เสียงมันจะเป็นโทนเดียวกันเลย
ใช่ อืม
dynamic จะไม่ได้
ครับ
อ่า
แล้วก็จะสามารถปรับความกว้างของห้อง ความกว้างของห้องได้
อืม
ก็คืออยากจะได้ให้มันเป็นฮอลเป็นห้องน้ำห้องนอนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อ่า ต่อไปด้านล่างก็ไม่มีช่องอะไรแล้วไปเป็นช่องต่อไปก็จะเป็นช่องเสียบ paddle ซึ่ง paddle ก็มีมาอยู่แล้วเป็น
อ่า
paddle สามทางครับผมมีช่องเดียวแล้วก็เป็นช่องเสียบปลั๊กอ่า
อ่า
ประมาณนั้นในตัวนี้นะครับผมมีอะไรพิเศษนะครับในตัวนี้
คีย์อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัว พี หนึ่งหกห้า
ครับ
อ่าดูจากตัวนี้ก่อนคือคีย์ขาวเนี่ยจะเป็น
ครับผม
synthetic อยู่แต่ตัวอ่าถ้าดูดีๆคีย์ดำอ่ะจะเป็นแบบเป็นไม้เป็นสัมผัสแบบไม้เลย
อ๋อครับ กึ่งๆเนาะเป็นสังเคราะห์อะไรประมาณนั้น
อ่ากึ่งกึ่งอ่าใช่สังพองเรื่องคีย์คือตัวเนี้ยเป็นคีย์แบบเป็น touching แบบใหม่
ครับ
คือ จี เอช สาม ก็คือเหมือนกับว่ามันจะหน่วงคนแบบว่าคืนตัวไวด้วย
ครับผม
เนี่ยอ่า
ตอบสนองดี
ตอบสนองดีมาก
อ่าทำให้เราแบบว่าเล่นได้แบบคล่องแคล่วมากขึ้นเสียงมันก็จะตัดได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วก็ครับ
แล้วก็น้ำหนักเนี่ยใช้ได้เลยคือแบบว่าเขามันคือ grand เป็น hammer action แต่ว่ามันจะแบบมีความแบบถ่วงแบบถ่วงน้ำหนักมากอ่าหน่วงหนักเลย
ครับผม มันจะหน่วงๆหนักๆครับผม
อ่าเหมาะกับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเนี่ยถ้าเบาแล้วมันไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อของนิ้วใช่ไหม
อืม
ตัวเนี้ยตอบโจทย์
ถือว่าน้ำหนักดีมากๆนะครับในในตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยลำโพงมาสองดอกซ้ายขวาแน่นอน เป็นดอกประมาณขนาด สิบสอง เซน
สิบสองเซน
ครับผม แต่ที่พิเศษเลยที่ผมชอบเลยคือ มันมีช่อง ให้เสียงมันออกด้านหน้าด้วยและด้านหลังก็มี
ออกทางด้านหน้าด้วย ก็คือจะได้ยินตัวเอง
ใช่
อ่า
ถ้าเกิดว่าวางชิดกำแพงเนี่ยเสียงมันจะไม่ได้ออกแค่ด้านล่างอย่างเดียวแล้วมันจะออกมาด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้มันจะมีช่องให้เสียงมันพุ่งออกมาจากด้านหลังด้วยให้เสียงมันรอบตัวมากขึ้นอ่านิดนึงครับผมสำหรับคนที่เคยดูรุ่นตัวเก่าของของเจ้าสองตัวนี้นะครับผมก็คือ ydp หนึ่งสี่สี่ กับ ydp หนึ่งหกสี่ นะครับผม
อืม
สองตัวนี้เนี่ยอัปเกรดมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะดีกว่ารุ่นเก่าเยอะมากเรื่องเสียงผมเคยลองรุ่นเก่ามาแล้วเสียงตัวนี้ค่อนข้างดีชัดมากแล้วก็ touching key คือดีมากครับผมเขาพัฒนาเรื่องคีย์กับเรื่องเสียง
อ่า
เป็นหลักจากสองรุ่นนั้นนะครับผม
แต่คือภายนอกก็คือยังคงเป็นแบบ
ใช่ยังคงหน้าตาคล้ายๆเดิมแต่เพิ่มเติมมาก็มีช่องรูลำโพงอะไรประมาณนี้ครับผมผมพูดเรื่องไอ้นี่ดีกว่าไฟการขับไฟของตัวนี้ตัวนี้ใช้ไฟประมาณยี่สิบวัตต์แล้วก็น้ำหนักตัวของตัวนี้นะครับผมน้ำหนักตัวทั้งหมดเลยเนี่ยรวมกันนี่หนักเท่าไหร่ครับ
แบบเดิม อ่า อืม อืม หนักประมาณเอ่อสี่สิบสอง
สี่สิบสองกิโลโอ้ก็ถือว่าก็หนักอยู่ประมาณหนึ่ง
กิโล หนักเอาการอ่า
อ่าสองคนก็ถือว่าชกได้แล้วก็ขนาดตัวนะครับผมขนาดตัวเนี่ยในคลิปอาจจะเห็นดูตัวใหญ่แต่จริงๆก็ตัวใหญ่ครับผมความกว้างเนี่ยมันประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบเซนอันนี้ผมเผื่อแล้วประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับผมความสูงก็ประมาณเมตรหนึ่งอะไรอย่างนี้ลองมาดูได้ที่ร้านนะครับผมตัวรุ่นนี้มีทั้งหมดสามสีก็คือมีสี
อ่ะ
rosewood ก็คือสีเจ้าตัวสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆครับผมแล้วก็มีสีไม้ไม่ใช่สีไม้สีสีดำ
อ่าตัวนี้ อืม
สีดำมันก็จะเป็นลายแบบดำไม้ๆครับผมแล้วก็มีสีขาว
สีขาว
ด้วยครับผมแต่ก็มีลายๆเหมือนกันจะไม่ใช่สีด้านจะไม่ได้ด้านเลยครับผม
ก็คือมันเป็นลายไม้
ใช
นั่นเองเหมือน่แบบทำแบบเลียนแบบไม้จริง
ใช่ครับ
อ่าแต่ส่วนตัวจริงรู้สึกว่าชอบสีนี้สีโรสวูดเนี่ยดูคลาสสิกดี
ใช่มันดูคลาสสิกดีใช่ครับมันดูเห็นได้ทั่วไป
อ่าใช่
ครับแต่ถ้าแปลกๆหน่อยก็สีขาวๆคุมโทนสีห้อง
แต่อาจจะต้องยังไงอะเรื่องดูการดูแลรักษาสีขาวอะมันก็จะมีการแบบว่าต้องทำความสะอาดนิดนึง
แล้วก็ดูสวย ใช่ ใช่
เพราะมันจะเปื้อนได้ง่าย
ถ้าถ้าบ้านของลูกค้ามีเด็กๆน้องๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่ควร ผมว่าเลิกแน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับตัวหนึ่ง
หกห้า
หกห้า
อ่า
ครับผมเดี๋ยวต่อไปไปดูตัวหนึ่งสี่ห้ากันเลยแล้วกัน อ่าต่อไปก็จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ
ydp หนึ่งสี่ห้า
ydp ydp หนึ่งสี่ห้าครับผม
อ่าเป็นตัวที่เล็กกว่าตัวนั้นหน่อยนึง
ใช่
จริงๆรวมๆอ่ะข้างภายนอกอ่ะคือไม่ค่อยต่างกันมากตัวนี้อาจจะดูเตี้ยกว่านิดนึง
ใช่ตรงนี้เตี้ยกว่านิดหนึ่งก็คือจากที่สังเกตก็คือโลโก้ตัวนั้นจะโลโก้จะอยู่ด้านตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันยื่นขึ้นมาเพื่อให้ลำโพงมันให้เสียงมันกังวานขึ้นอ่าส่วนตัวนี้ก็เล็กลงมาหน่อยมีโลโก้อยู่ด้านบน
อ่า อ่ะ กับข้อแตกต่างอีกนิดนึงที่เขาตัดออกไปที่ขั้น
อ๋อใช่ใช่นี่อันนี้มันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบที่วางธรรมดาแต่ว่า
หนังสือออกไปแล้ว อ่า
stand note ก็เหมือนกัน
เหมือนเดิม
มีขาเหมือนกันตั้งแบบนี้
อ่ามีขายันไว้ให้
ครับผม
ฟังก์ชันหลายๆอย่างก็เหมือนกัน
ครับ
ซาวเท่ากัน
ใช่
อ่าแต่น้ำหนักของคีย์เดี๋ยวขออ่าเสริมนิดนึงเรื่องน้ำหนักคีย์กับเหมือนกับว่าผิวสัมผัสนิดนึงเนาะ
อ่าตัวคีย์เมื่อกี้นี้ตัวคีย์ตัวดำใช่ไหมฮะ
อ่า ตัวคีย์ดำเนี่ยจะเป็นไม้เหมือนเป็นสัมผัสเป็นไม้แต่ตัวนี้จะเป็น synthetic ทั้งคู่ทั้งคีย์ขาวคีย์ดำเลย
ใช
แล้วก็น้ำหนักจะเป็นเอ่อเป็น
่
Grand Hammer Standard
ตามสไตล์ yamaha
อืม
ใช่ก็จะนุ่มๆหน่อย
ก็คือตัวอ่าตัวเนี้ยคือสัมผัสมันอาจจะไม่ได้เด้งคือเท่าเหมือนตัวหนึ่งหกห้า
ครับ
แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักเบากว่าหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำหนักแบบหรือเบาไปขนาดนั้นก็จะมีน้ำหนักของมันอยู่มี
ใช่ ใช่เป็น Hammer Action
มีแบบว่าเหมือนกับว่าถ่วงน้ำหนักอยู่แต่ว่าเหมือนแต่แค่ว่าตัวนั้นอ่ะจะหนักกว่าค่อนข้างเยอะ
ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยแต่ก็ดีถือว่าดีแต่ว่าตัวนั้นก็อัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็เรื่องช่องต่อด้านล่างก็เหมือนกันในตัวนี้ก็มีช่อง
อ่า อืม
ยู เอส บี เหมือนกันใช้แอป Smart Pianist ได้เหมือนกันมีเสียงสิบเสียงครับผมเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นช่องต่อ
เหมือนกัน
paddle paddle สามทางเหมือนกัน paddle สามทางตัวนี้ก็เป็นสีทองเหมือนกันดูสวยดูหรูดี
อืม ก็เวลาเหยียบอ่ะมันก็คือให้ feeling เหมือนเราแบบว่าเหยียบกับเปียโนจริงๆเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบมีแรงต้านเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่อนข้างจะหนืดอ่ะ
ส่วนเรื่องปุ่มกดเนี่ยมีเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ทุกอย่างเลยครับผมเสียง demo ก็มีมาคล้ายๆกัน volume เหมือนกันเปิดปิดปุ่มเปิดปิดเหมือนกันครับผมแล้วก็แต่ว่าที่คล้ายกันเลยก็คือลำโพงตัวนี้จะคล้ายๆกันแล้วก็มีช่อง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ออกด้านหน้าเหมือนกัน
ใช่ด้านหน้าเหมือนกันด้านหลังก็มีแล้วก็ในตัวนี้ลำโพงเป็นยังไงนะครับ
ก็ขนาดคือเท่ากันแต่ว่าตัวเนี้ยจะเก้าวัตต์
อ๋อ
ถ้าเทียบกับตัวนั้นตอนนั้นคือจะประมาณยี่สิบวัตต์
ตัวนั้น ยี่สิบที่ใช่ครับยี่สิบวัตต์ตอนนี้เก้าวัตต์ก็แรงขับอาจจะไม่เยอะเท่าเสียงก็เลยเสียงทุ้มอาจจะไม่แรงเท่า
อ่ายี่สิบวัตต์ อืมเพราะว่าตัวหนึ่งหกห้าเนี่ยเวลาเล่นก็คือเสียงมันจะทุ้มกว่ามีความแบบนุ่มแบบเป็นเบสมากกว่า
ใช่แต่ก็เพราะในสไตล์ของเขา ใช่ เสียงมันทุ้มมากกว่าเสียงมันจะบวมๆมากกว่าส่วนตัวเนี้ยเสียงใสกว่า
อืม
เสียงดูคลีน
ก็เหมือนตัวหนึ่งหกห้าจริงๆเขาบอกว่าเสียงเหมือนกับว่าเราเหมือนเราใส่ headphone
ๆครับ
เพราะว่าเหมือนเขาแบบด้วยความเสียงมันดีกว่าใช่ไหม
อ่า
หรือต่อให้เราไม่เสียบ headphone เล่นอ่ะเสียงมันก็จะมีความละมุนอยู่แล้ว
ครับ อืม
อ่า
ครับแล้วถ้าจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้จะไม่เท่าตัวนู้นอย่างที่บอกคือเสียงมันใสกว่า
ใช่
อืมก็แต่ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่คือมันก็แบบได้มาตรฐาน
ใช่ตัวเนี้ยแค่ตัวเนี้ยก็คุ้มแล้วฟังก์ชันมีคล้ายๆกันใช่ทุกอย่างคล้ายๆกันเลย
อืมคือถ้าไม่ซีเรียสแบบว่าเรื่องเสียงขนาดนั้นอ่า
เรื่องคีย์ ใช่แล้วก็ตัวนี้มีมีที่ห้อยหูฟังไหมครับเหมือนกับตัวนู้นไหมฮะ
อ่า ตัวนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีที่ห้อยหูฟังเหรอฮะ
อ่าไม่มีแต่มีช่องเสียบ
ช่องเสียบ
อ่าสองช่องเป็นแต่เป็นหัวแจ็คตัวแบบเป็นหัวใหญ่ต้องแปลง
สองช่อง อืมเหมือนกันเหมือนกันตัวนี้ก็แล้วก็มีฝาปิดคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยครับผมดีไซน์ตัวเหมือนกันเป๊ะ
อ่าน้ำหนักก็ต่างกันนิดหนึ่งแปดประมาณสามสิบแปดกิโล
นะครับผม ใช่ส่วนตัวนู้นน่ะหนักสี่สิบสองกิโล
อ่า อืม
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเทียบกันนะครับผมทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมว่าต่างกันยังไงเรื่องเสียงทุ้มที่พูดไปเมื่อกี้ลองไปฟังกันนะครับผม อ่าก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเสียงเปียโนเมื่อกี้นะครับผมอ่าถือว่าคุ้มค่านะครับทั้งคู่จริงๆทั้งคู่ก็คุ้มค่าในฟังก์ชันของเขาที่เขาให้มานะครับผมใครชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยครับผมสรุปแล้วก็คือทั้งสองตัวเนี่ยเหมาะกับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เหมาะกับผู้เริ่มเรียนอ่ะได้เลยแล้วก็คีย์ไม่ต้องห่วงคือรุ่นเนี้ยหน่วงมากมันจะมีความแบบหนัก
ใช่ ใช่ถึงแม้จะถึงแม้ว่าทั้งคู่จะต่างกัน
อ่าถึงจะหนัก
นิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนทั้งคู่ดี
อ่า ใช่
ครับผมเหมาะกับคนที่เล่นแล้วก็เหมาะมากเหมือนกันถือว่าจบเลยครับผมในราคานี้เด็กเพิ่งเริ่มก็คือซื้อไปคืออยู่ยาวๆเลย
อ่าแต่ก็คือสองตัวเนี้ยจะไม่ได้เน้นฟังก์ชันหรือเสียงอะไรมากแต่ก็คือเป็นเสียงแต่ละเสียงที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเสียงที่แบบว่าอาจเพียงพอต่อการใช้งานเป็นเสียงที่โอเคคือเขาคัดมาแล้ว
อ่าครับ ครับ อืมใช่ฮะ ครับ
แบบว่าเป็นเสียงอาจจะไม่เกินแบบสิบเสียง
อ่าไม่ไม่เน้นฟังก์ชันแต่ว่าเน้นเรื่องเสียงกับคีย์เป็นหลัก
ใช่ เป็นอ่าแบบเน้นเป็น sound เปียโนมากกว่า
ใช่เปิดมาแล้วเล่นเลยอะไรอย่างนี้ครับผมอ่าสำหรับใครที่สนใจสินค้าของเรานะครับผมทางร้านเราเนี่ยส่งประกอบติดตั้งให้ฟรีนะครับผมในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมลองติดต่อมาที่ร้านดูครับยังไงก็
ใช่ค่ะ อ่า
add ไลน์ของทางร้านได้นะครับผมเขียนว่าPianoUnited ก็เจอเลยครับผมใน Google Map Search ก็จะเจอเลยครับมีสองสาขานะครับผมมีที่ไหนบ้างนะฮะ
มีที่นี่จะเป็นสาขาราชพฤกษ์อ่าส่วนอีกที่หนึ่งจะอยู่ที่เลียบด่วน
ครับผม ครับ
อยู่ในโครงการ Happy Hub
อ่าตรงเลียบด่วนใช่ครับผมใครที่จะเข้ามาลองตัวไหนเป็นพิเศษลองทักมาคุยกันก่อนว่าจะลองรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับผมทางเราก็จะได้เตรียมสินค้านั้นๆให้ได้ลองนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์
อ่า แล้วก็กดสับตะไคร้ให้เราด้วย
ใช่
อ่า
คอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นการพูดคุยกันว่าเออซื้อไปแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ